สวัสดีครับวันนี้นายเดี่ยวคนชิวๆนำเสนอเมนู ไก่ผัดพริกไทยดำ เมนูนี้เป็นเมนูอาหารคีโตนะครับเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ นี่ก็คือวัตถุดิบในการทำ ไก่ผัดพริกไทยดำ เมนูอาหารคีโตนะครับ วัตถุดิบของเราก็ประกอบไปด้วย อกไก่หั่นชิ้น หอมหัวใหญ่ หั่น พริกหวานแดง พริกหวานเขียว ข้าวโพดอ่อน แล้วก็ต้นหอมหั่นชิ้นนะครับ แล้วก็จะมีกระเทียมสับ ก็มีน้ำมันมะกอก ซีอิ๊วขาว พริกไทย แล้วก็ เกลือฮิมาลายัน แล้วก็น้ำตาลนะครับน้ำตาลที่ใช้ ในการทำอาหารคีโตนะครับ ซึ่งไม่ใช่น้ำตาลทรายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยนะครับ ลงมือทำกันเลยนะครับเราก็จะเอาเปิดไฟนะครับเอากระทะตั้ง ใส่น้ำมันมะกอกลงไปนิดนึงนะครับ ต่อไปก็ตามด้วยกระเทียมนะครับกระเทียมสับ เจียวกระเทียมให้เหลืองหอมก่อนนะครับ เมนูนี้ก็ อาหารคีโตนะครับ เพื่อสุขภาพ ต่อไปเราก็จะเอา เนื้ออกไก่นะครับ ที่เราหั่นชิ้นไว้ลงไปผัด ผัดไปจนเนื้อไก่เราสุกนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทำการปรุงรสกัน เมื่อไก่เริ่มสุกแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะเอา พวกผักนะครับ ที่เตรียมไว้ใส่ลงไป แล้วคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ ปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวนะครับ น้ำตาลนะครับ นิดเดียวนะครับ แล้วก็ผัดคลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันเลยนะครับ ถ้าแห้งไปเราก็เติมน้ำได้นะครับ เติมน้ำนิดนึง นะครับ เราก็จะเติมน้ำลงไปนิดนึงนะครับ จะได้มีน้ำเอาไว้ คลุกได้นะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ เมนูนี้ไม่ได้ยุ่งยากอะไร ขั้นตอนการทำก็ง่ายๆนะครับ ไม่ได้นาน ถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากจะลองทำตามก็ลองดูคลิปนะครับ แล้วก็วัตถุดิบต่างๆที่ผมลงไว้ในด้านล่างนะครับ แล้วก็ทำตามได้นะครับ เดี๋ยวต่อไปเราก็จะใส่พริกไทยดำนะครับ ใส่ลงไปเลยตามชอบนะครับ ชอบมากก็ใส่มากนะครับ เพิ่มความหอม และขั้นตอนสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะเอา ต้นหอมนะครับ ที่เราซอยไว้ใส่ลงไป แล้วก็คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟนะครับ ก็จะเสร็จขั้นตอนการ ทำ เมนู ไก่ผัดพริกไทยดำ เดี๋ยวเราไปดูตอนตักเสิร์ฟใส่ชามกันเลยนะครับ นี่เดี๋ยวเราก็จะทำการตักเสิร์ฟใส่จานกันนะครับ ไก่ผัดพริกไทยดำนะครับ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากเลยนะครับ ชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเมื่อมี คลิปใหม่ๆ นะครับ โอเคนะครับ เมนูนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ